รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันแล้วนะคะกับการเรียนรู้ในรายวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชาทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อความรู้จากคลิปครั้งก่อนนะคะซึ่งคลิปครั้งก่อนนั้นเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของบทที่สองการใช้แหล่งเรียนรู้ค่ะซึ่งครั้งก่อนนั้นนะคะเราก็ได้เรียนรู้ไปถึงความหมายความสำคัญของแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดนะคะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องของเรื่องที่สามนะคะของบทที่สองนั่นเองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแหล่งเรียนรู้สำคัญในชุมชนค่ะ และครูก็เชื่อว่านอกจากแหล่งเรียนรู้นะคะที่ให้ดูไปแล้วแล้วก็แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดแล้วนั้นนะคะแล้วก็ยังมีแหล่งเรียนรู้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะและในวันนี้นะคะครูก็จะขอกล่าวถึงนะคะแหล่งเรียนรู้ที่จะให้นักศึกษาได้รู้แล้วก็สามารถนำไปประกอบการเรียนรู้ได้นะคะก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งพิพิธภัณฑ์ค่ะ สอง ศาสนสถานแล้วก็อินเทอร์เน็ตทั้งสามเรื่องนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูกันก่อนนะคะว่าแหล่งเรียนรู้นะคะพิพิธภัณฑ์ค่ะว่า แหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าพิพิธภัณฑ์นั้นนะคะก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมรักษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็จัดแสดงหลักฐานวัตถุสิ่งของที่สัมพันธ์กับมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเป็นการบริการการศึกษาการให้ความรู้แล้วก็ให้ความเพลิดเพลินแก่ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะอีกทั้งยังเน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เอื้อให้กับประชาชนได้สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างเป็นอิสระแล้วก็เป็นสำคัญได้ด้วยนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าพิพิธภัณฑ์นั้นนะคะก็จะแบ่งออกเป็นอยู่หกประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งนั้นนะคะก็เป็นพิพิธภัณฑ์สถานประเภททั่วไปเป็นสถาบันที่รวบรวมวิชาการทุกสาขาเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็มาจัดให้เป็นแผนกแผนกไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ครูได้นำมาให้ ดูนะคะเป็นตัวอย่างนะคะประเภทที่สองนั้นนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานศิลปะซึ่งเป็นสถาบันที่แสดงงานศิลปะทุกแขนงนะคะก็อย่างเช่นนะคะ พิพิธภัณฑ์สถานศิลปะนะคะ แล้วก็หอศิลป์นะคะถ้าเราได้ศึกษาประวัติของหอศิลป์แล้วนั้นนะคะเราก็จะได้รู้เลยว่าเขามีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรวบรวมนะคะผลงานศิลปกรรมนะคะประเภททัศนศิลป์ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราหรือว่าต่างชาตินะคะก็จะเป็นศูนย์รวบรวมไว้นะคะเราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้เช่นกันค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่นะคะและนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่ครูได้นำมาให้นักศึกษาได้ดูนะคะและก็เชื่อว่านักศึกษาบางท่านหรือว่าส่วนใหญ่น่าจะเข้ารับการเข้าชมไปแล้วนะคะและคงจะร่วมกันถ่ายภาพนะคะซึ่งก็จะเป็นภาพสามมิตินั่นก็คือศิลปะสมัยใหม่นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นประเภทที่สามนะคะพิพิธภัณฑ์สถานวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีซึ่งเป็นสถาบันที่จัดแสดงวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆนะคะก็อย่างเช่นนะคะในเรื่องของเครื่องจักรกลค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของโทรคมนาคมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลเครื่องมือสื่อสารนะคะ ไว้ด้วยกันนะคะเพื่อในเรื่องของที่เราจะได้เรียนรู้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของยานอวกาศนะคะก็จะเป็นการรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือไว้นะคะ วิวัฒนาการที่เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบุงหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการไถนาหรือว่าทำการเกษตรใดๆนะคะ ประเภทที่สี่พิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาซึ่งก็จะเป็นสถาบันที่จัดแสดงเรื่องราวของธรรมชาติเกี่ยวกับโลกดินหินแร่สัตว์แล้วก็พืชนะคะและนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่ครูได้นำมาให้ชมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสวนสัตว์นะคะแหล่งเรียนรู้ แล้วก็สวนพฤกษชาตินะคะเห็นไหมล่ะคะว่าสวยงามแค่ไหนและก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงเข้าไปเยี่ยมชมและก็เรียนรู้กันบ้างแล้วนะคะ วนอุทยานค่ะก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เช่นกันนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและก็สัตว์บกค่ะและเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนด้วยทีเดียวเลยนะคะ ในเรื่องของการไปเรียนรู้ว่าสัตว์น้ำมีกี่ประเภทหรือว่าสัตว์น้ำที่เราสนใจหรือว่าแปลกๆใหม่ๆที่เรายังไม่คุ้นเคยก็มีนะคะ แล้วก็ประเภทที่ ห้า พิพิธภัณฑ์สถานประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสถาบันที่จัดแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แสดงถึงชีวิต วิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ประเพณี พิพิธภัณฑ์ประเภทนี้นะคะ ก็อาจจะแยกเป็นเฉพาะเรื่องๆไปก็ได้นะคะ เช่น พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมแล้วก็จัดแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวกับการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ สังคม หรือว่าการแสดงบ้านการแสดงเมืองประวัตินั่นเองนะคะ ทั้งนี้นะคะรวมไปถึงโบราณสถาน อนุสาวรีย์ แล้วก็สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม และในที่นี้นะคะ ครูก็ได้นำภาพตัวอย่างนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์วัดรองเม้งนะคะ ซึ่งสามารถเข้ารับชมหรือว่าเข้าไปเรียนรู้ได้เลยได้นะคะ ประเภทที่ หก นะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานชาติพันธุ์วิทยานะคะ ซึ่งประเพณีพื้นเมืองแล้วก็ จำแนกชาติพันธุ์นั่นเองนะคะ อาจจะจัดเฉพาะเรื่องราวหรือว่าท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สถานพื้นบ้าน ถ้าจัดการแสดงกลางแจ้งโดยการปลูกโรงเรือนนั้นนะคะ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมือนสภาพจริง ก็จะเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สถานกลางแจ้งค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาพตัวอย่างของพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ ทั้ง หก ประเภทค่ะ นักศึกษาพอที่จะเข้าใจกันบ้างไหมคะ หรือว่าเคยไปเรียนรู้กันบ้างหรือยังคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ศาสนสถานนะคะ ว่าศาสนสถานนั้นเป็นอย่างไรนะคะคำว่าศาสนสถานนั้นก็คือนะคะ วัด โบสถ์ มัสยิดเป็นศาสนสถานที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่สำคัญนะคะในการทำกิจกรรมทางศาสนาของชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าในทุกๆด้านนะคะ อย่างเช่นการให้การอบรมตามคำสั่งสอนของศาสนา การให้การศึกษาในด้านของศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ นับได้ว่าการให้การศึกษาทางอ้อมแก่ประชาชนนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านของการนวดแผนโบราณนะคะ แล้วก็การรักษาโรคตำรายาสมุนไพรนะคะ ถ้าเราได้เข้าไปศึกษาประวัติของวัดเชตุพนนั้นนะคะ ก็จะพบว่าวัดพระเชตุพนนะคะ เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยเราเลยทีเดียวนะคะ โดยเมื่อมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ในรัชกาลที่สาม พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้รวบรวมสรรพวิชาแขนงต่างๆไว้นะคะลงบนศิลาจารึกหรือว่าแผ่นศิลานั่นเองนะคะรวมทั้งได้มีการปั้นนะคะฤาษีดัดตนประดับไว้บริเวณวัดนะคะซึ่งอาจจะแบ่งความรู้ออกเป็นอยู่แปดหมวดด้วยกันนะคะก็อย่างเช่นนะคะหมวดการสร้างวัดพระเชตุวันนะคะหมวดตำรายาแพทย์โบราณหมวดอนามัยหมวดประเพณีหมวดวรรณกรรมคดีแล้วก็หมวดสุภาษิตหมวดธรรมเนียบและหมวดพระพุทธศาสนานะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันแล้วนะคะก็จะแบ่งออกเป็นคณะคณะต่างๆนะคะก็อย่างเช่นคณะประวัติศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะอักษรศาสตร์และก็คณะแพทยศาสตร์นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งวัดนะคะก็จะเป็นวัดตัวอย่างนะคะวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะคะวัดพระแก้วนี้นะคะก็เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะสร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านของจิตรกรรมฝาผนังนะคะในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองนะคะก็จะเห็นนะคะซึ่งอยู่บริเวณระเบียงขดรอบพระอุโบสถวัดพระแก้วนั่นเองนะคะซึ่งมีทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้องด้วยกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ศาสนสถานอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาให้ดูกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ของอินเทอร์เน็ตกันนะคะว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็อินเทอร์เน็ตนั้นคืออะไรนะคะสำหรับคำว่าอินเทอร์เน็ตนั้นก็คือระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงทั่วโลกนะคะหรือว่าเหมือนใยแมงมุมนั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งที่ว่า World Wide Web ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่นะคะที่มีข้อมูลทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในด้านของภาพเสียงหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะทำให้ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้สะดวกรวดเร็วและง่ายนะคะมีคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือแล้วก็ผู้ที่ใช้เครือข่ายนี้นะคะก็ยังสามารถสื่อสารกันได้หลายๆช่องทางนะคะก็อย่างเช่นอีเมลนะคะเว็บบอร์ดนะคะ chat room นะคะ การสืบค้นข้อมูลแล้วก็ ข่าวสารต่างๆรวมทั้งการคัดลอกแฟ้มข้อมูลนะคะแล้วก็โปรแกรมมาใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประวัติความเป็นมาของอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอย่างไรนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าประวัติของอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอย่างไรค่ะ อินเทอร์เน็ตนั้นนะคะกำเนิดครั้งแรกนะคะโดยองค์กรทางการทหารของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งมีชื่อว่า ยู เอส Defense Department นะคะซึ่งเป็นผู้คิดค้นระบบขึ้นมาค่ะ แล้วในส่วนของประเทศไทยเรานั้นนะคะ ประเทศไทยเราเริ่มติดต่อทางอินเทอร์เน็ตในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ในลักษณะของการใช้บริการจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แลกเปลี่ยนถุงเมลเป็นครั้งแรกนะคะ โดยเริ่มที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาลัยเขตหาดใหญ่ แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือว่าสถาบัน เอ ไอ ที นั่นเองนะคะ ภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อการเชื่อมโยงโดยการใช้สายโทรศัพท์จนกระทั่งปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ได้ยื่นขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะคะ โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ตสีตรัง ดอท พี เอส ยู ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นที่อยู่อินเทอร์เน็ตแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บริษัท ดี อี ซี Thailand นะคะ จำกัด ได้ขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตเพื่อให้ใช้ประโยชน์ภายในบริษัท โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ตเป็น ดิก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ โดยตัวอักษรคำว่า ที เอช นั้นนะคะ เป็นส่วนที่เรียกว่าโดเมนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงถึงโซนของเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะคะ โดยย่อมาจากคำว่า Thailand นั่นเองค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่าอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันเราเลยทีเดียวนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นช่องทางการเรียนรู้ที่จะนำไปสู่แหล่งเรียนรู้อื่นอีกได้ได้อีกด้วยนะคะ เราก็สามารถใช้ช่องทางนี้นะคะทำอะไรได้อย่างมากมาย โดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดระบบในเรื่องของการปฏิบัตินะคะของคอมพิวเตอร์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนั้นนะคะไม่จำกัดในเรื่องของระยะทาง อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดในรูปแบบของข้อมูลค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสำคัญของอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอย่างไรนะคะ และในวันนี้นะคะครูก็จะยกตัวอย่างมาให้นะคะสามด้านด้วยกันว่าอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญในด้านของการศึกษา อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญในด้านของธุรกิจและการพาณิชย์ และมีความสำคัญในด้านของการบันเทิงอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ด้านการศึกษานั้นนะคะ อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างไรนะคะ อินเทอร์เน็ตก็มีความสำคัญ ซึ่งจะเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ทางข้อมูลทางด้านวิชาการ ข้อมูลทางด้านการบันเทิง ด้านการแพทย์ แล้วก็ด้านอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตนั้นก็ยังทำหน้าที่เปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อกับทางโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยได้ เพื่อค้นหาข้อมูลที่ศึกษาทางข้อมูลที่เป็นข้อความเสียง หรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าด้าน ในเชิงธุรกิจและก็การพาณิชย์เป็นอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรนั้นนะคะ ก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการหาข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจนะคะ แล้วก็สามารถซื้อขาย สินค้าทำธุรกรรมผ่านระบบเครือข่าย แล้วก็เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ โฆษณาสินค้าต่างๆ สื่อสารทางธุรกิจ จะเห็นได้ว่านะคะ ในยุคปัจจุบันของเรานะคะ ก็จะมีช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าผ่านออนไลน์กันมากทีเดียว และครูก็เชื่อว่านักศึกษาหลายๆท่านก็คงใช้บริการช่องทางนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการบริการสนับสนุนลูกค้าผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในเรื่องของการให้คำแนะนำการตอบปัญหาของลูกค้า หรือว่าในเรื่องของการแจกโปรแกรมทดลองใช้ฟรีนะคะ หรือว่าการให้โปรแกรมทดลองใช้ไปก่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญในด้านธุรกิจและการพาณิชย์ค่ะ ในส่วนของความสำคัญในด้านของการบันเทิงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถช่วยให้เราในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สันทนาการก็อย่างเช่น การค้นหาวารสารต่างๆผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมกกาซีนออนไลน์นั่นเองนะคะ รวมทั้งถึงหนังสือพิมพ์หรือว่าข้อมูลข่าวสารอื่นๆ โดยที่มีภาพประกอบที่จอคอมพิวเตอร์ หรือว่ากับเสมือนเราไปซื้อหนังสือวารสารตามร้านต่างๆนั่นเองนะคะ สามารถฟังวิทยุดูรายการโทรทัศน์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ และในยุคปัจจุบันในยุคโควิดนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านักศึกษาหลายๆท่านใช้บริการนี้อยู่นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับตัวเราเองด้วยค่ะ และก็สามารถดึงข้อมูลหรือว่าดาวน์โหลดภาพยนตร์มาดูได้เช่นกันนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตข้อมูลที่เราต้องการผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอย่างไรนะคะนักศึกษาสามารถใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์ในการค้นหาข้อมูลนี้ได้นะคะมาดูกันเลยค่ะ เราก็เอาเมาส์นะคะไปคลิกตรงที่โปรแกรมอินเทอร์เน็ตนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะก็จะพบหน้าจอแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็พิมพ์นะคะคำว่า ดับเบิลยู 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 กูเกิล ดอท คอม นะคะจากนั้นเราก็ทำการ enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะพบหน้าตาของหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็นักศึกษาสามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลที่เราต้องการหรือว่าเราสนใจนะคะเดี๋ยวตัวอย่างนะคะนักศึกษาลองคลิกคำว่าลองหาข้อมูลคำว่าประเภท ของ แหล่งเรียนรู้นะคะ เมื่อเราทำการพิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการแล้วนะคะก็กด enter หนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องที่เราต้องการนะคะจากนั้นนักศึกษาก็สามารถ เลือกดูนะคะว่าเว็บไซต์ไหนที่เรามีความสนใจนะคะสมมติว่าครูสนใจในเว็บไซต์ตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปนะคะก็จะพบเนื้อหาประเภทของแหล่งเรียนรู้ที่ครูต้องการแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะกับเนื้อหาในบทที่สองการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหมายความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งเรียนรู้สำคัญในชุมชนทั้งสามเนื้อหาเรียบร้อยไปแล้วนั้นนะคะและที่สำคัญครูก็ไม่ได้ลืมที่จะทำการทดสอบหลังเรียนกันนะคะเดี๋ยวก็ขอความพร้อมของนักศึกษาทุกท่านนะคะช่วยเตรียมสมุดปากกาขึ้นมานะคะเราจะทำการทดสอบกันนะคะเพื่อเราจะได้วัดผลประเมินผลว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งบททดสอบหลังเรียนนี้นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สิบข้อเช่นเดิมนะคะแล้วก็สี่ตัวเลือกนักศึกษาค่อยๆอ่านนะคะค่อยๆคิดว่าข้อไหนนะคะที่ถูกที่สุดแล้วเราก็ทำการบันทึกคำตอบลงไปนะคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะกับแบบทดสอบสิบข้อของบทที่สองการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะเดี๋ยวครูก็จะมีคำเฉลยให้นะคะว่าแต่ละข้อเฉลยว่าอะไรนักศึกษาก็ทำการตรวจสอบดูนะคะว่าเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าก่อนเรียนนั้นเราได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็หลังเรียนนั้นเราได้คะแนนเท่าไหร่ว่าเรามีการพัฒนาขึ้นไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้านักศึกษาท่านใดนะคะยังงงๆอยู่หรือว่ายังไม่ชัดเจนที่ครูได้ยกตัวอย่างมานี้นะคะก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แบบเรียนนะคะวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชาทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งได้นะคะหรือไม่ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ